ทีมงานได้ส่งข้อมูลไปว่ามันจะมีโปรเจกต์หนังเรื่องหนึ่งก็เลย มานำเสนอพวกผมผมก็เลยมาช่วยพี่เขาทำครับ
เรามาช่วยเขาทำอะไรครับผม
มาช่วยหยิบจับกล้องแล้วก็มาเรียนรู้งานครับ
แล้วที่มาเรียนรู้นี่ก็คือได้อะไรบ้างครับ
ก็อย่างเรื่องแบบศัพท์คำที่ใช้ในการที่แบบ ประกอบภาพยนตร์เนี่ยครับว่าเราจะสามารถเรียกมันว่าอะไรบ้างเนี่ยครับ
รู้จักมุมกล้องรู้จักอะไรครับ
เจ็ดสิบสามสาม สอง เห็นมีทีมงานกันมากันเยอะแยะมีการเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวเนี่ยใช้ทุนอะไรมาจากไหนครับ
ทุนมาจากตัวเองกันค่ะจากที่ ทุกคนเสียสละ พี่พี่ทั้งหลายที่ที่พอจะมี มีรายได้มีอาชีพปันเอาส่วนเนี้ยมาช่วยน้องมาช่วยกันพวกน้องๆทีมงานคือเขาเป็นเด็กเป็นนักเรียนที่ มีรายได้ก็เอาแรงเข้ามาช่วยพวกพี่ก็พอจะมีทุนนิดหน่อยพวกพี่ก็เอาทุนเข้ามาช่วยแล้วก็ออกแรงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มที่ถ่ายคือเข้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มของปั่นเด็กของชมรมชมรมปั่นเด็กของโคราชอะค่ะพอเราถึงถึงวันพ่อเราก็เลยอยากจะทำหนังที่เกี่ยวกับวันพ่อ ที่มันเกี่ยวกับจักรยานด้วยก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าอ๋อความสัมพันธ์ของพ่อของครอบครัวของ อัตลักษณ์ของโคราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยคุยกันในกลุ่มจักรยานนะครับว่า คิดไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากจะทำหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติสักครั้งหนึ่ง ก็เลยมาร่วมกันคิดๆแล้วก็ช่วยกันว่าเออเรามีกลุ่มปั่นจักรยานของเราเราน่าจะทำให้เขาดู เป็นแบบหนังกลางแปลงครับไม่ได้คาดหวังที่จะ ไปเข้าโครงการอะไรหรือว่าไปชิงรางวัลอะไรกับใคร ตั้งใจแค่ให้เพื่อนๆที่ปั่นจักรยาน ดูแค่นั้นเป็นอันดับแรกครับส่วน
ข้างหน้าข้างหน้าตรงหน้าเวทียังมีที่นั่งอยู่นะครับผมขอขอเชิญเข้ามาขยับข้างในนะครับ
พาคุณบ้าไปเที่ยว
แม่มันสาร
ผมล้อเล่นหรอกพี่ผมว่าคนเป็นอยู่เอาอวดเสีย
แต่ผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้ชุดจักรยาน
ไปนี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตอนนี้ผมว่าผมจะหาแค่ซื้อแค่หมวกกับตอนนี้
พี่สัญญาผมเหมือนกันพี่รอก่อน
ข้าปั่นของข้าเอง แกก็ไปบอกใครเขาสิว่าแกไม่ได้ให้ข้าปั่น อะไรที่พ่อชอบ แกก็ไม่ชอบ แต่อะไรที่แกชอบ แกก็มาบังคับให้พ่อชอบ
ผมก็อยากเข้าใจอย่างนั้นนะพ่อ แต่พ่อ ต้องนึกถึงหน้าผมบ้างเพื่อนที่ทำงานผมรู้อ่ะ เขาจะคิดยังไง เขาคิดว่าผมไม่เลี้ยงดูพ่อเด็ก
คนเรา มันห้ามความคิดกันไม่ได้ ไอ้ที่ข้าปั่นนะเขาไม่ได้ไปปั่นรับจ้างด้วย
แล้วพ่อสามร้อยไปที่ตลาดทำไม
ข้าไปรอรับคนพิเศษของข้า
ไม่ใช่ฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แค่ฉัน ที่เชื่อว่าดวงดาวจะมีเต็มฟ้าทุกคืนแต่เราต่างเกิดมา เพื่อให้คนคน
คุณตาหิวไหมต้นข้าวเอามาฝาก
คุณตาอยากจะไปรับหนู แต่คุณตาจำทางไม่ได้
คุณตาถือ คุณตาถือนี่ไว้ค่ะ ถ้าเกิดคุณตาหลงทางอีกจะได้มีคนพาคุณตากลับบ้าน
ทุกคืนวันจะมีชีวิตเพื่อกัน และกัน เธอจะรักเขาแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ และจะยังรักแม้วันที่เขา สลายไป เคยได้ยิน เรื่องลมลิขิต บ้างไหม ว่าเธออาจต้องเดินทางที่ไกลแสนไกล เพื่อใคร คนหนึ่ง
คิดถึงพ่อครับ
ดีมากครับดีดีเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
น่าประทับใจมากค่ะเพราะมันสะท้อนให้เราเห็นว่า จริงๆแล้วความสุขมันอยู่ใกล้ใกล้กว่าที่เราคิดอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่วัตถุข้างนอกมันอยู่ที่ความสุขในปัจจุบันขณะของเราจริงๆค่ะ
ในเรื่องนี้คือ จักรยานเป็นเหมือนชีวิตจิตใจของพ่อ
เป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อ สร้างกลุ่มสังคมของผู้ปั่นจักรยานขึ้นมาในโคราช อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องหนังสั้นอย่างเดียว แต่จะเป็นเรื่องยาวสำหรับพวกเราทุกคนครับ
ปลื้มมากนะครับที่ มี คนอาสามาทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นการอาสาทำเอง โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน หวังว่าจะมีครั้งต่อๆไป แล้วก็จะเป็นแนวทางการทำงาน ในแนวทางที่เป็นจิตสาธารณะอย่างนี้อีกเยอะๆครับ
ไม่ใช่ฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แค่ฉัน ที่เชื่อว่าดวงดาวจะมีเต็มฟ้าทุกคืนแต่เราต่างเกิดมา เพื่อให้คนคนหนึ่ ทำร้ายและกลืนชีวิตเราไปไม่ใช่แค่เธอ หากยังมีฉัน ที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความฝัน